ถ้าถามผมนะผมมองผมก็ยังตอบว่าผมอ่าจะเอาชนะตะวันฉายได้ ซึ่งชนะคะแนนชนะน็อกมันก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็จะพยายามหาวิธี
ผมไม่ค่อยอยากพูดอะไรเยอะเนาะเอาว่าเดี๋ยววันที่ วันชก ก็เต็มที่พี่เดี๋ยวเจอกันครับ
เราก็ได้ฟังความมั่นใจของทั้งตะวันฉายและซุปเปอร์บอนแล้วนะครับ ทั้งคู่นี่ก็จะเจอกันในวันที่ เจ็ด ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ก็เหลือระยะเวลาอีกไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครนะครับจะแน่กว่าใครนะครับ และเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนเอวนะครับ ก็คู่นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นศึกสายเลือดนะครับที่น่าดูมากๆนะครับ ก็เรทเปิดล่าสุดนะครับก็เป็นทางด้านนักมวยรุ่นน้องนะครับนักชกรุ่นน้องอย่างตะวันฉายนะครับเจ้าของแชมป์โลกนะครับก็เป็นต่อซุปเปอร์บอนอยู่ สองหนึ่ง นะครับก็เรียกได้ว่าต่อแพงอยู่พอสมควรนะครับแต่ทางด้านนะครับซุปเปอร์บอนนี่ไม่ได้หวั่นนะครับกับราคานะครับพอเจ้าตัวนี่ก็ชินชาแล้วล่ะครับกับพวกราคาที่ตั้งขึ้นนะครับบางทีก็มองว่าตัวเองเป็นรองทุกอย่างนะครับแต่ในที่จริงนะครับซุปเปอร์บอนก็มองว่าการชกนะครับจะแพ้ชนะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ราคานะครับเพราะนี่คือมวยศึกวันแชมเปี้ยนชิพนะครับไม่ใช่มวยไทยห้ายกนะครับที่จะมี ห้า สี่ สาม สอง นะครับไฟนี้นะครับเรียกได้ว่าเรทราคาอาจจะเป็นรองนะครับแต่ฝีมืออาวุธมวยไม่ได้เป็นรองนะครับจะแพ้ชนะก็ขึ้นอยู่ที่อาวุธนะครับว่าใครจะออกหนักออกแม่นออกเข้าเป้ามากกว่ากันนะครับกรรมการน่าจะให้คะแนนตรงนั้นนะครับราคานี่อันนี้ก็เป็นเรื่องสมมุตินะครับสำหรับซุปเปอร์บอนก็มองอย่างนี้นะครับไฟนี้เขามีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากนะครับเขามองว่าตอนนี้สภาพร่างกายจิตใจเขาดีมากๆนะครับและเขากระหายแชมป์มากๆนะครับเขาอยากที่จะได้เข็มขัดแชมป์โลกเส้นนี้นะครับเพื่อที่จะต่อยอดนะครับในการไปท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งจากคิงกิสต่อนะครับก็ถือว่าซุปเปอร์บอนมีเป้าหมายนะครับไฟนี้นะครับหลายคนอาจจะมองว่าเขาเป็นรองตะวันฉายนะครับเพราะในกติกามวยไทยนะครับตะวันฉายนี่เรียกได้ว่าชกประจำชกอยู่ตลอดนะครับส่วนซุปเปอร์บอนในช่วงหลังๆไปชกแต่ในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับแต่เจ้าตัวไม่หวั่นนะครับเพราะเจ้าตัวนี้ก็เกิดจากมวยไทยอยู่แล้วนะครับฉะนั้นนะครับไฟนี้มีดีไปสู้กับตะวันฉายแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะครับเจ้าตัวมั่นใจมากๆนะครับว่าไฟนี้เขาจะชนะตะวันฉายได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนจะชนะคะแนนหรือชนะน็อกอันนี้ก็ต้องรอดูบนเวทีนะครับแต่เขาก็จะหาทางมาชนะตะวันฉายให้ได้นะครับเรื่องสภาพร่างกายอาวุธฝีมือและความเร็วเขามองว่าเขาไม่ได้เป็นรองตะวันฉายนะครับและความหนักของอาวุธอาจจะได้เปรียบตะวันฉายด้วยนะครับเพราะชกในรุ่นนี้พิกัดนี้มานานกว่าตะวันฉายนะครับประทะเบอร์ใหญ่ๆมาหมดแล้วนะครับส่วนตะวันฉายเพิ่งจะขยับเวทมาชกในรุ่นนี้ได้ไม่กี่ไฟนะครับฉะนั้นนะครับซุปเปอร์บอนก็มองว่าตัวเองนะครับจะได้เปรียบในจุดๆนี้นะครับ
เอ่อถ้าผมถ้าพูดถึงความได้เปรียบผมคงได้เป็นแค่กติกา แต่พูดถึงแรงปะทะหรือว่าการยืนมวยของเขาอ่ะเขา เขาปะทะมวยที่รุ่นนี้มาเยอะกว่า ผมไปลองแค่เรื่องการปะทะฝีมือผมก็ผมว่าผมก็พอน่าจะสู้ได้อยู่บ้างเลยครับ แต่ว่าเพราะมวยไทยผมก็ต่อยมาเยอะต่อยห้ายกมาบ่อยอย่างเงี้ยก็คงจะแบบสูสีกันเป็นรองแค่ เอาได้เปรียบกติกามวยไทยแค่นั้นแหละผมชอบ
ส่วนทางด้านฝั่งตะวันฉายนะครับก็มองว่าตัวเองนี้ได้เปรียบซุปเปอร์บอนแค่ในกติกามวยไทยนะครับส่วนแรงปะทะอะไรนี่ก็มองว่าตัวเองเสียเปรียบซุปเปอร์บอนอย่างแน่นอนนะครับเพราะซุปเปอร์บอนชกรุ่นนี้พิกัดนี้ประทะเบอร์ใหญ่ๆมาก่อนนะครับส่วนตะวันฉายก็เพิ่งขยับเวทมาชกในรุ่นนี้และเพิ่งเต็มเวทได้ไม่กี่ไฟต์นะครับฉะนั้นนะครับไฟต์นี้ก็ต้องรอดูบนเวทีแหละครับว่าตะวันฉายจะมีดีอะไรมาสู้กับซุปเปอร์บอนจะสมราคาที่เป็นต่อซุปเปอร์บอนหรือเปล่านะครับแต่ตะวันฉายก็บอกนะครับว่าฝีมือเขาไม่ได้เป็นรองซุปเปอร์บอนนะครับและไฟต์นี้เขาก็มีทีเด็ดทีขาดที่จะมาสู้กับซุปเปอร์บอนแน่นอนนะครับไฟต์นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับก็รอดูนะครับว่าตะวันฉายและซุปเปอร์บอนนะครับใครจะชนะนะครับอย่าลืมนะครับว่าแชมป์โลกมีแค่คนเดียวนะครับมวยต่ออย่างตะวันฉายนะครับจะชนะมวยรองอย่างซุปเปอร์บอนได้หรือเปล่านะครับจะสมราคามวยต่อหรือเปล่านะครับหรือซุปเปอร์บอนนะครับจะชนะตะวันฉายได้อย่างที่เขาพูดอันนี้ก็ต้องรอติดตามนะครับวันที่เจ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับในศึกวันไฟท์ไนท์นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับแชมป์โลกมีแค่คนเดียวเข็มขัดแชมป์จะอยู่ที่เดิมหรือจะเปลี่ยนเอวรอติดตามนะครับวันที่เจ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับหากมีข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทยนะครับเราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังนะครับหากข้อมูลนะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับขอบคุณครับฝากไว้ด้วยนะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับเช็คผลการแข่งขันตารางการแข่งขันนะครับกีฬาทุกประเภทนะครับครบจบที่เดียวนะครับฝากไว้ด้วยนะครับ แอท ที ไอ จี ยี่สิบสี่ นะครับฝากไว้ด้วยครับ